สวัสดีค่ะ Morning Talk ประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะคะ ราคาทองคำนะคะเมื่อวานนี้นะคะมาปิดบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปดจุดสองศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ก็ปิดเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ทรงๆตัวในกรอบ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ราคาทองคำนะคะเมื่อวานนี้นะคะมีการอ่อนตัวลงไปเล็กน้อยค่ะ หลังจากขาดปัจจัยทางเชิงบวกนะคะหนุนราคาทองคำค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะก็สามารถ rebound กลับขึ้นมาได้หลังจากที่การประกาศดัชนีภาวะธุรกิจโดยรวมนะคะธันวาคมได้ร่วงลงไปค่อนข้างมากนะคะ มากกว่าที่คาดการไว้ก็ทำให้ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าแล้วก็หนุนให้ราคาทองคำตีกลับขึ้นมาค่ะ อีกทั้งความคืบหน้านะคะในการเจรจานะคะเพื่อหลีกเลี่ยงหน้าผาทางการคลังนะคะ ที่ทางรัฐสภาทางประธานสภาผู้แทนราษฎรของรัฐของสหรัฐค่ะ เห็นชอบในการให้ข้อเสนอที่จะมีการขึ้นภาษีกับคนรวยค่ะ ก็ซึ่งจะเป็นความคืบหน้านะคะในระดับหนึ่งให้กับการหลีกเลี่ยงหน้าผาทางการคลังนี้ แล้วก็หนุนให้ราคาทองคำตีกลับขึ้นมาได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามยังต้องติดตามเกี่ยวกับการเจรจาดังกล่าวนะคะต่อไปนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะทางด้าน อี ยู นะคะยังมีปัจจัยลบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความกังวลหลังจากที่นายกอิตาลีลาออกนะคะทำให้การเจรจาวิกฤตหนี้ล่าช้าลงไป ทางแบงก์ชาติเยอรมันเองก็เตือนว่าเศรษฐกิจของประเทศจะมีการหดตัวในช่วงสิ้นปีนี้นะคะ รวมไปถึง Fitch Rating นะคะ มีการเตือนราคาบ้านฮอลแลนด์จะร่วงลงไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่นะคะเยอรมันมีการให้ความยืดหยุ่นเกี่ยวกับสเปนนะคะในการตัดสินใจขอเงินกู้ยืมได้ ทั้งนี้นะคะก็อาจจะเป็น สิทธิ์ในการให้ความยืดหยุ่นนี้แก่สเปนก็อาจจะเป็นผลบวกเล็กน้อยได้ อย่างไรก็ตามค่ะทางที่ด้านมูดี้นะคะมีการเตือนญี่ปุ่นเกี่ยวกับการอัดฉีดกระตุ้นทางเศรษฐกิจนี้อาจจะเป็นผลบวกทางระยะสั้นเท่านั้นนะคะ ซึ่งการทำเช่นนี้นะคะจะทิ้งหนี้ไว้มหาศาลในประเทศได้นะคะ ก็ต้องรอติดตามดูว่าการประชุมในวันพฤหัสในวันพุธนี้ของทางญี่ปุ่นในการกำหนดนโยบายของทางญี่ปุ่นนะคะจะออกมาเป็นอย่างไรค่ะ สำหรับราคาน้ำมันเองนะคะมีการ rebound กลับขึ้นมาเมื่อวานนี้นะคะ หลังจากที่ทัพเรืออิหร่านนะคะ จะมีการซ้อมรบอีกครั้งหนึ่งที่ช่องแคบออสมุสนะคะ ก็ต้องรอดูว่าจะมีผลอย่างไรกับราคาน้ำมันและก็ราคาทองคำในระยะต่อไปนะคะ ขณะที่อย่างที่บอกค่ะเมื่อวานนี้ตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ด้านดัชนีภาวะธุรกิจโดยรวมมีการปรับตัวลดลงค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็มากกว่าที่คาดการไว้มาอยู่ที่ลบ แปดจุดหนึ่ง นะคะ ขณะที่ข้อมูลเงินไหลเข้านะคะ ปรับตัวลดลงอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ ขณะที่ก่อนหน้านี้อยู่ที่ สามจุดสอง ค่ะ สำหรับตัวเลขทางเศรษฐกิจนะคะ โดยรวมแล้วก็ยังทรงๆตัวนะคะ มีเพียงดัชนีดาวโจนส์ที่ปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างมากถึง หนึ่งร้อย จุดนะคะ มายืนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสาม พันสองร้อยยี่สิบสาม จุดนะคะ ทั้งนี้อย่างที่บอกค่ะได้รับความคืบหน้าเกี่ยวกับการเจรจาเรื่อง Physical Cliff นะคะ รวมไปถึงราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ก็จากผลของการที่อิหร่านนะคะ จะมีการซ้อมรบในช่องแคบออสมุสนะคะ ก็คือ อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วนะคะสำหรับค่าเงินบาทก็ทรงๆตัวค่ะ เอส พี ดี อาร์ นะคะ มีการขายออกเล็กน้อยนะคะ ศูนย์จุดเก้า ตันมายืนอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบจุดห้าสอง ตันนะคะ สำหรับภาพกราฟทางเทคนิคก็จะเห็นว่าในระยะสั้นในราย สี่ ชั่วโมงนะคะ อาจจะมีการอ่อนตัวลงมาเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าสามารถยืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะคะ บริเวณนี้นะคะ อาจจะสามารถ rebound กลับขึ้นมาได้นะคะ เนื่องจากถ้าดูจากภาพกราฟรายวันนะคะ ตัว candlestick ของเมื่อวานนี้นะคะค่อนข้างดูดีในเชิงบวกนะคะ เนื่องจากว่าราคานะคะ หลังจากที่ลงไปแตะบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า นะคะ แล้วก็สามารถยืนเหนือได้แล้วก็ rebound ตีกลับขึ้นมาในทันทีนะคะ ตัว candlestick ของเมื่อวานนี้เลยค่อนข้างออกมาดูดี รวมไปถึง Stochastic และ อาร์ เอส ไอ ดูเหมือนจะหักหัวชี้ขึ้นก็ส่งสัญญาณบวกเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ ในวันนี้ดูเหมือนอาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไปได้ดูนะคะ ว่าสามารถทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้หรือไม่ หรือว่าถ้าวันนี้ย่อลงมายืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะคะ ก็อาจจะสามารถ rebound ขึ้นมาทดสอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้อีกครั้งหนึ่ง และการทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็สามารถขึ้นไปได้อีกถึงประมาณ สิบ เหรียญนะคะ ก็คือ range หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ก็ต้องรอดูค่ะ แต่โดยรวมๆแล้วในภาพระยะกลางนะคะ อย่างที่เห็นจะมีเส้น downtrend line เล็กๆนี้นะคะ ถ้ายังไม่ผ่านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็อาจจะสามารถลงมาทดสอบ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากในช่วงระยะกลางยังดูเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ ดังนั้นการ rebound กลับขึ้นไปในทุกๆแนวต้านอาจจะมีการเทขายกำไรทำกำไรออกมานะคะ ช่วงนี้ก็ลองดูนะคะ แล้วก็ trading ในกรอบกันไปก่อน เนื่องจากช่วงใกล้สิ้นปีนี้นะคะ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะคะ อาจจะ มีการเคลื่อนไหวที่ผันผวนหรืออาจจะค่อนข้างนิ่งนะคะ เนื่องจากมีวันหยุดยาวค่อนข้างมาก ดังนั้นก็ให้ trading ในกรอบกันไปก่อนนะคะ โดยวันนี้นะคะให้แนวรับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก และแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ